วันที่เท่านั้นเท่านั้นน่ะคุณอยู่ไหนณเวลาเท่านี้คุณอยู่ไหนเวลาตรงนี้อยู่ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามแค่นั้นแต่ทุกคนไม่เคยเห็นเลยเป็นร้อยคนก็ไม่มีใครเห็นจะไปเห็นได้ไงแม้แต่หมาก็คงไม่เห็นนั่นน่ะเออก็ต้องถามแล้วว่าคืออะไรมันก็ต้องถามตรงนี้แล้วยิ่ง ดี เอ็น เอ นี่ไปกันใหญ่เลย เอฟ ซี บอกตรงไม่เข้ากันเลย <laughs> เออไม่เข้าเลยจำได้ไหมสมัยก่อนซึ่งเขาบอกว่าน่าสงสัยช่วงเวลาสิบโมงกว่านะเขาสงสัยมากเขาพูดอย่างเงี้ยเออกดให้แล้วขอบคุณมากครับผมเขาบอกว่างั้นเขาบอกสงสัยมากเลยพอเราไล่ไทม์ไลน์ได้เออว่าไปไหนสิบโมงไปไหนไหนไหนเขาเลยเลื่อนมาจนเป็นบ่าย <laughs> สิบโมงแม่งแม่งไม่ได้ดีว่าไม่เข้ากันดีว่าพอเราเอาเอาเวลามาไล่ได้เขาก็เลื่อนไปเป็นบ่ายอ่าเห็นไหมพอเราไล่เป็นบ่ายแล้วก็ไล่ได้อีกว่าไปไหนมาไหนยังไงช่วงบ่ายใช่ไหมเออพอไล่มาได้เอ้าแม่งเล่นไปตอนเย็นอีกแล้วโอ้โหแม่งจะเอายังไงกันวะเนี่ย <laughs> เออมันจะเอายังไงวะเนี่ยเออพอเราไล่ทันมันก็ย้ายไปเวลาอื่นอีกเห็นไหมมันจะเอาให้ได้อ่ะอ่าอันนี้มันเหม็นนี่ว่าเนี่ยถ้าพูดแบบนี้มันเหม็นนะเหม็นนี่ว่าเออพูดแบบนี้คือเอาชนะอย่างเดียวอ่ะไม่สนใจผิดถูกอ่ะเอาแต่ชนะอย่างเดียวเอาแต่ว่ากูต้องได้กูต้องชนะแต่ไม่สนใจว่าเหตุและผลคืออะไรเออเขาไม่สนใจเรื่องเหตุผลเห็นไหมเหตุผลเขาไม่สนใจเลยเข้าเครื่องจับเท็จก็ผ่านไม่มีถ้าเข้าเครื่องจับเท็จถ้าไอ้นั้นได้เขาก็ระบุไปแล้วสิในเครื่องจับเท็จนะมันไม่มีในนั้นเข้านะเข้าอยู่พอเข้าเครื่องจับเท็จมา เอฟ ซี มันไม่ได้เรื่องได้ราวนะเขาเลยเอาไปเข้าห้องสอบอีกทีนึงหลังจากเข้าเครื่องจับเท็จเสร็จเอาไปเข้าห้องสอบอีกเป็นชั่วโมงเพราะอะไรเขาไปเค้นอีกไงเนี่ยเมื่อเครื่องจับเท็จมันเค้นไม่ได้แล้วไง <laughs> เออมันไม่มันไม่ได้ชัดเจนนะเครื่องจับเท็จมันไม่มีคำว่าชัดเจนเนี่ยเคยมีไหมอ่าอันอื่นที่เข้าเครื่องจับเท็จมันน้อยมากนะที่เขาเอาเข้าเครื่องจับเท็จเพราะอะไรเพราะมันไม่มีหลักฐานอื่นเขาหมดปัญญาแล้วที่จะทำอ่ะที่จะเอาเรื่องอ่ะที่เอาให้ได้อ่ะเขาก็เลยต้องไปหาเครื่องจับเท็จมาเข้าเครื่องจับเท็จเอามาพูดส่วนมากคดีอื่นๆน่ะ เอฟ ซี เขาไม่ค่อยเข้าหรอกเครื่องจับเท็จเพราะอะไรหลักฐานมันมัดตัวไปในตัวเองเลยไม่จำเป็นต้องเข้าเครื่องมันสำเร็จด้วยหลักฐานหลายๆอย่างมันก็จบแต่อันนี้เขาพยายามแล้วมันไม่ได้ไงพอมันไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงเข้าเครื่องจับเท็จเลยพอเข้าเครื่องจับเท็จออกมาเอ้ามันก็ไม่ได้ชัดเจนอีกเอาไปเข้าห้องสอบต่อแกยังมาเล่าให้ฟังเลยว่าเข้าห้องสอบโดนบังคับให้ยอมรับสารภาพนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแกก็ไม่ยอมเพราะว่าแกไม่ได้ทำอะไรไงแกไม่ผิดก็ต้องพูดไปตรงๆไงนั่นเนี่ย เอฟ ซี ก็สรุปแล้วมันก็ไม่ได้นะตรงนั้นก็หยุดกันไปยาวอยู่พักใหญ่ๆเลยยาวเลย เออทำอะไรก็ไม่ได้สักทีนะจนต้องไปหาประจักษ์พยานต้องไปล็อกตัวมา อ่าคนเก็บฟืนครั้งนั้นแหละ เออครั้งนั้นน่ะเป็นการตัดสินใจแบบสุดท้ายแล้ว เออไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วต้องจัดจัดคนนี้ให้ได้ <laughs> ถ้างั้นมันออกหมายไม่ได้ เอฟ ซี ออกหมายไม่ได้ถ้าหมายที่ไม่รัดกุมจริงๆหรือไม่เด่นชัดจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ออกหมายให้หรอก ก็นี่ไงเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะต้องออกหมายก็คือตรงนั้นแหละ เออ ใช่ พยานเท็จไม่รู้แหละแอดก็ว่ามันเยอะแต่ว่าคนที่ตุยไปก็มีเยอะนะ เอาพูดง่ายๆอ่ะ อ่าข้างล่างเนี่ยเขาเขาเขาให้การยังไงแอดไม่รู้หรอกเพราะแอดไม่อยู่แล้วในเอกสารแอดก็ไม่รู้เป็นยังไงแต่เวลาขึ้นไปแล้วเรารู้เลย เขาพูดยังไงเขาก็พูดตรงๆไง ถามว่าเขาเป็นพยานเท็จหรือไม่ ก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันซึ่งมันขัดแย้งกับเอกสารอย่างมาก แอดก็ไม่เข้าใจนะ เออทำไมเขามีการบ่นกันมากเลยเพราะว่าเอาระหว่างขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย แล้วลงมาทำไมมันพูดไม่เหมือนเก่าเขาจะมีการติติงมีการบ่นมีการว่ากันว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ทำไม เอ่อไม่พูดเหมือนในเอกสารนู่นนี่นั่น เออเห็นไหมทำไมล่ะอ่ะ เพราะว่าคนที่โดน ไต่สวนสอบสวนอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็พูดพูดพูดไปแล้วถามว่าพอพูดเสร็จเนี่ยเวลาก่อนเขาจะเซ็นชื่อเนี่ยเขาได้เคยอ่านทวนเอกสารนั้นหรือไม่ อ่าเขาได้อ่านทวนตรงนั้นไหม ไม่มีใครอ่านสักคนนึง แอดพูดได้เลยไม่มี เขาก็เซ็นอย่างเดียวให้เซ็นเขาก็เซ็น เซ็นแล้วเขาก็เอาไปไม่รู้เขาไปทำอะไรบ้างล่ะแล้วไม่รู้หรอก เออ แต่เวลาขึ้นไปเนี่ย จะให้เขาดูเอกสารก่อนไหมอันนั้นอ่ะการเอ่อที่ว่าให้การครั้งแรกเนี่ยเขาก็ไม่เคยดูเพราะหนึ่ง <coughs> เขาอ่านไม่ค่อยคล่องด้วยนะ อ่านไม่ค่อยคล่อง แล้วก็ ไม่สนใจหรอกเขาก็จะคิดว่าเขาคิดเห็นยังไงเขาได้ไอ้ความพูดง่ายๆว่าเขารู้อะไรเห็นอะไรได้ยินอะไรมาเขาก็จะพูดแบบนั้น สุดท้ายเขาก็ส่วนมากเขาจะพูดไปเลยไม่อ่านไม่อะไรทั้งนั้นก็พูดไปเลยว่าในเอกสารเป็นยังไงและการพูดอยู่ข้างบนเป็นยังไง ส่วนมากก็ไม่ตรงเลย เอฟ ซี ไม่ตรงเลย ไม่ว่าทั้งฝ่ายเรา นะหรือฝ่ายเขา เออเขาไม่ค่อยตรงแล้วถามว่ามันเป็นประโยชน์อะไรก็เขาพูดตรงๆนะ เออจริงๆเนี่ย สมมติอยู่ของเราเนี่ยนะ อ่าเวลาก่อนจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราก็จะเรียก พยานเนี่ยมาคุยกันว่าเอ้ยต้องคุยแบบนี้แบบนี้นะมันจะได้มันจะได้อ่าเข้ากันมันจะได้เป็นเหมือนเหมือนกันเนาะเออต้องคุยคุยก่อนแต่อันเนี้ย เขาบอกว่าเอาเลยไม่ต้องมาเตรียมกันเลยไม่มีคำว่าเตรียมกันบอกเอาเลย คุยเลยเอาเอาที่รู้อ่ะเอาที่ตามถนัดเอาที่รู้อ่ะก็ว่ากันไปตามนั้นเออยังไงเขาก็ต้องรับได้ ในเมื่อความจริงมันเป็นยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่ขอให้พูดไปตามที่เรารู้เห็นก็เพียงพอแล้วเพราะว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยคุณต้องสาบานก่อนถูกไหมคุณต้องไปยืนอยู่ในซองแล้วคุณก็ต้องไปสาบาน ที่เขาเขียนติดไว้ตรงข้างหน้าโต๊ะนี่แหละ ก็สาบานว่าข้าพเจ้าในนั้นในนี้ก็ว่าไป อ่า ข้าพเจ้าจะให้การอ่าเป็นความเป็นจริงทุกประการ เอ่อถ้าไม่จริงยังไงก็สาบานไปตามนั้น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 เออขอให้ข้าพเจ้าเป็นอันเป็นไปนู่นนี่นั่นก็ว่าไป เออแล้วก็ ทุกคนก็จะจับจ้องมาที่ตัวเขายืนอยู่กลางเด่นเป็นสง่าอยู่บนอยู่กลางห้อง เออ ก็จะมีคนถาม อ่า ก็จะมีคนซักถาม อาจจะเป็นอัยการหรือเป็น ทนายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ซักถามว่า เอ่อตั้งแต่วันนั้นวันที่เท่านี้อ่าคุณอยู่ตรงไหนยังไงเขาก็จะถามไปเรื่อยๆเอ่อถามไปเรื่อย พอ พอถามแล้วบางคนเขาข้องใจนะเอ่อทนายอีกฝั่งข้องใจเขาก็จะซักถามมาอ่า ขอขอคัดค้านขอซักถามอะไรเงี้ยซักค้านอ่ะเขาก็จะถามเป็นช่วงๆเออให้เราตอบ บางทีเนี่ยเขาเล่นจิตวิทยาบางคนเนี่ย ขึ้นเลยนะโมโหขึ้นมาเลยนะ <laughs> มี มีเหมือนกันใช้จิตวิทยาเนี่ยเออ หลักจิตวิทยาเนี่ยมา มาซักค้านตรงนั้นน่ะ บางคนของขึ้นเลยนะมีจนกระทั่งเอาค้อนมาทุบอ่ะ ศาลไดฟงท่านเอาค้อนทุบโต๊ะปั้งเลย เออโปรดใช้ความอ่าสงบหน่อยนะครับเออ นะ อย่าใช้อารมณ์กันนู่นนี่นั่นเขาว่าไปเขาก็จะคอยคัดค้านเป็นบางช่วงแต่เขาก็จะฟังอย่างเดียวแล้วก็จะมีคนบันทึกเสียง ไปด้วยเออแล้วก็คนจดพิมพ์ตามเอาพูดง่ายๆพิมพ์ตามในการพูดอ่ะจะพิมพ์ตามเลย ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องข้างในเนี่ยแอดบอกเลยเลยมันไม่มีอะไร อืมเพราะว่าพอเวลาเสร็จสัตว์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเออ เขาก็จะลงมา และก็เคยไปถามฝั่งนู้นด้วยแหละนะฝั่งนี้ก็เคยถามฝั่งนู้นก็ถาม เขาก็ให้การไปตามความเป็นจริงที่เขาเคยเห็นยังไงเขาก็พูดไปอย่างนั้น อาจจะมึงตรงมั่งไม่ตรงมั่งแต่หลายๆคนมันก็ไม่ค่อยตรงเพราะอะไร เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อ่านในในเอกสารที่เขาเซ็นไปว่าอ่าที่พูดไปแล้วเนี่ยเขาพิมพ์เนี่ยตรงหรือเปล่าสมมติว่าอยู่ข้างล่างนะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ยิ่งยายเนี่ย ยิ่งยายเนี่ย ยายเก็บฟืนเนี่ยแกอ่านไม่ออกเลย เออ แกก็พูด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 ไป แล้วแกก็เซ็นชื่ออย่างเดียว เห็นไหม เออ เซ็นชื่ออย่างเดียว เอ้า แล้วยังไงล่ะ ก็เวลาขึ้นไปแกก็พูดไง แกก็จะไปพูดตามที่แกเห็น แกบอกว่าแกไม่ได้ไปไหนวันนั้น แกบอกแกอยู่ใต้ถุนบ้าน คุยกับเพื่อนบ้านตลอดเลย ไม่ได้ไปไหนเลย แกก็พูดความจริง มันก็เลยขัดแย้งกับการให้การ <laughs> อ่ะ แกบอกแกไม่ได้ไปไหน แล้วแกใครจะไปกล้าโกหกอยู่ข้างบนถามหน่อยเออ ใครจะกล้าโกหกถามหน่อย ถูกไหม เออ คุณอยู่ๆคุณจะไปสร้างเรื่องสร้างราวหรือว่าปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาเนี่ย ถ้าเขารู้ภายหลังเนี่ย ถ้ามันถ้ามันไม่จริงโอ้คุกอย่างเดียวนะ เอฟ ซี บอกได้เลยคุกอย่างเดียวนะ เออ มันไม่มีความจริงอ่ะ คุณก็สร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาเนี่ยเป็นมันออกลูกผิดเลยล่ะเอาบอกตรงอ่ะ เออเพราะเขายังไม่โดน เรื่องราวมันยังไม่จบไง เออ แต่ส่วนมากน่ะเขาก็จะพูดในหนักในหลักในความเป็นจริงอ่ะหลักการที่ความเป็นจริงเป็นยังไงใช่ไหมเขาคิดมาแล้วก็ก็พูดไป เพราะว่าอยู่ข้างบนเนี่ยมีแต่คนมองมีแต่คนจ้องอ่ะเกิดความประมาทนะจะบอกไว้เลยนะเออ ถ้าใครไม่รู้ไม่อะไรหรือไม่เคยขึ้นไม่อะไรมาก่อนเนี่ยเขาจะอยู่ในระดับที่ประมาทแล้วก็พูดพูดจาติดติดขัดขัดนะครับ เหมือนกับเราขึ้นเวทีเอาพูดง่าย บางคนเนี่ยอาจจะเคยเคยขึ้นเวทีเคยไปอ่าบนเวทีสัมมนาใหญ่ๆแล้วมีคนข้างล่างหลายร้อยคนน่ะ แล้วเราขึ้นไปคุยคุยเรื่องอะไร <laughs> อาจจะตื่นไมค์นะให้คุยเรื่องนู่นเรื่องนี้เนี่ยเราจะคุยได้ไหมถามหน่อยคุยไม่ได้บางคนบอกเฮ้ยอย่าเอาไมค์มาได้ไหมคุยเฉยๆก็ไม่ได้ต้องใช้ไมค์เหมือนเป็นพิธีกรอ่ะ เออเป็นวิทยากรวิทยากรมันทำไมคุยได้คุยดีอ่ะก็มันผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายมันก็คุยเป็นต่อยหอยสิถูกไหมเออบางคนไม่เคยไมค์เลยเนี่ยคุยไม่ได้เลยติดขัดติดอ่างติดอะไรเป็นอายเขินไปทุกอย่างอ่ะมันมีเออเหมือนกับอันนี้ก็เหมือนกันแล้วอันนี้มีซักด้วยมีซักด้วยเออถ้าไม่ตรงหรืออะไรเนี่ยถ้าเขาสงสัยเขาก็ซักเดี๋ยวนั้นเลยซักให้ตอบถามจี้เลยล่ะ <coughs> ก็จะเป็นลักษณะนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นที่เขาไปคุยกันขึ้นมาเนี่ยข้างบนข้างล่างเนี่ยที่คุยกันเนี่ยก็ลงมาแอดก็เคยไปถามเขาเขาก็บอกเขาเห็นยังไงเขาก็พูดอย่างนั้นแต่ในเอกสารนี่เขาไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่าเขาพูดอย่างนี้เลยไม่รู้ว่าตรงเปล่าแหละแต่เขาก็พูดแบบนี้แต่เขาก็บันทึกไว้เขาก็จะจำเอาไว้เฉยๆเขาก็ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะไม่ได้โต้แย้งตรงนั้นโดยตรงนะก็คือเก็บข้อมูลอย่างเดียวเออเก็บข้อมูลอย่างเดียวแล้วก็ ว่ากันไป เอ่อแล้วเขาก็จะมาเอามาประมวลระหว่าง <coughs> ประจักษ์พยานว่า ให้การยังไงแบบไหนในเอกสารตรงนี้มันเป็นยังไงมันขัดแย้งกันหรือเปล่าอันนี้แหละปัญหาตรงนี้แหละ มันไม่ได้คล้องจองกันทั้งทุกคนแต่ละคนก็อยู่คนละไทม์ไลน์ด้วย เออบางคนก็อยู่ตรงนั้นอ่าก็เวลาอีกเวลาหนึ่งบางคนก็อยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกเวลาหนึ่งอ่าบางคนก็เห็นอยู่ตรงนั้นก็เป็นอีกเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่สาระสำคัญที่จะเอามาฟันธงว่าเฮ้ยนี่ผิดเลยนะเนี่ยคุณอยู่ใน อ่าอยู่ในห้วยเนี่ย นะสงสัยนะเออ <laughs> สงสัยนะเฮ้ย เป็นผู้ร้ายหรือเปล่าว่าอยู่ในห้วยผุบผุบโผล่โผล่เอาแหวกหญ้าหาอะไรเออผุบผุบโผล่โผล่น่าสงสัยเออไปอยู่ทำไมตรงนั้นเห็นไหมถ้าเป็นฝั่งนู้นมันก็จะพูดแบบนี้เออไปอยู่อะไรวะตรงห้วยอ่ะ เออเป็นประโยชน์อะไรไปทำไมอยู่ตรงนั้นเห็นไหม มันก็จะพูดอย่างนั้นแหละมันสงสัย แต่ถามหน่อยว่าคนอื่นเขาก็หาเต็มเนี่ยเออมันไม่ไปสงสัยเขาล่ะก็ใช่น่ะสิ เออก็ต้องถามว่าทำไมไม่ไปสงสัยว่าทำไมมาสงสัยแต่แกคนเดียวตรงนั้น แล้วคนอื่นไม่สงสัยเหรอ เออเห็นไหม อันนี้เราคุยด้วยเหตุและผลนะเพราะว่าคนอื่นก็หามันก็แยกกันหาเหมือนกันว่าคนนี้ก็หาอยู่ตรงนี้อ้าวคนนู้นก็หาตรงนู้น นะ ซึ่งมันก็เป็นช่วงเย็นแล้วถามว่าจะมีพิรุธอะไรวะ <laughs> เออมันเป็นช่วงเย็นแล้วด้วยที่ไปหาเนี่ยที่เจอกันโอ้โหช่วงเย็นแล้ว เออเห็นไหม พอตกอีกวันหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็มีคนถามว่าเอ้าแล้วเขาไปนอนที่ไหนคืนนั้นอ่ะเขาถามเนี่ยไปนอนที่ไหนคืนนั้นอ่ะตอบได้ไหมนู่นนี่นั่นอ่ะมันก็มีตรงนี้แหละ แล้วเราก็ต้องถามว่าเอาแล้วทางนู้นล่ะขึ้นไปทำไมข้างบนน่ะภูอ่ะ กลางคืนอ่ะไปทำไม <laughs> เห็นไหมถามว่าใครพิรุธกว่ากันล่ะถามอย่างเงี้ยเอาใครพิรุธกว่ากันล่ะเอาขึ้นไปทำไม เออต้องถามสาเหตุไหม เพื่ออะไรทำไมไม่ไปกลางวันถามหน่อย เออกลางวันก็วันอื่นก็มีทำไมไม่ไปกลางวันล่ะกลางคืนก็นอนสิเพราะว่า เออไม่รู้จะไปหาตรงไหนเนาะเพราะว่ามืดอ่ะ ใครก็หากลางคืนเอา ใช่ไหมล่ะกลางวันเนี่ยคุณก็พาพวกไป นะกระจายหากันก็ว่าไปดิ จริงๆเนี่ยใช่อยู่กลางคืนมันก็หาได้แต่ว่า คุณจะต้องหาทั้งคืนทั้งวันหาไม่หยุดหย่อน เออหาไม่มีคำว่าพักผ่อนนั่นแหละคือหาจริงๆถูกไหม อันนั้นถูกต้อง ไม่ใช่ว่าลงมาแล้วก็อยู่ยาวเลยไม่สนใจแล้วกูไม่เคยขึ้นไปอีกแล้วกูไม่เอาเลยเห็นไหมนะมันก็นี่ไง ถามว่ามันมีข้อพิรุธไหมไม่ต้องถามหรอกเยอะแยะมากมาย แต่ทุกคนอื่นก็เหมือนกันถามว่ามีพิรุธไหม ทุกคนเป็นพิรุธทั้งนั้นแหละ คนที่หาก็อยู่เป็นร้อยๆคนพิรุธทั้งหมดเลย <laughs> ถ้าเกิดกล่าวอ้างขึ้นมาแบบนี้นะ ถ้าคิดว่ามองให้มันเป็นพิรุธมันก็เป็นพิรุธหมดแหละ พิรุธว่าไปหาตรงนั้นทำไมไอ้คนอื่นก็ไปแหวกหญ้าอยู่ข้างบนเขาทำไมไม่ไปถามมันเนาะไปแหวกหญ้าทำไมวะไปหาอะไร อ่าพิรุธนี่ว่าอะไรก็พูดได้ทั้งนั้นแหละ อ่าหัวเราะมากหัวเราะดังก็พิรุธ อ่าร้อง